สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะคะ โอ้ยแย่จังเลยนะคะ เจออุบัติเหตุเข้าไปเนี่ย เสียค่ารักษาพยาบาลไปตั้งเยอะแน่ เงินก็ไม่ค่อยเหลือแล้วเนี่ยสงสัยต้องกลับมาค้าบริการเหมือนเดิมแล้วนะคะคุณ อายอายอาย อายอุ๊ยใครเนี่ย สวัสดี
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
สวัสดี
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเบียร์ครับ
ชื่อเบียร์ วันนี้เราจะไปไหนกันดี
คุณพี่คุณพี่เป็นใครครับเนี่ย
อ๋อ เราชื่อชาคริสน่ะเราเรามาทำงานที่ แอล เอ
มาทำอะไรครับ
ก็แต่งตัวอย่างนี้คิดว่ามาทำอะไรล่ะคะทายสิ
ขายขายตัวเหรอครับพี่
ถูกต้องค่ะดิฉันเป็นกะหรี่นะคะ
<laughs> ไม่กะหรี่นะฮะเรางั้นเราจะไปขายกะหรี่กันวะครับ
อะไรนะคะวิเธอฉันไม่เคยนั่งคอปเตอร์เลยอ่ะเธอพาฉันนั่งได้ป่ะ
ได้ได้เดี๋ยวจัดไป
โอ้ยดีจังเลย Fifty Shades of Grey ค่ะคุณพวกเธอ โอเคเห็นเห็นสีชมพูที่ฉัน mark ไว้ป่ะ
อ่าเห็นครับ
เออเราต้องไปตรงนั้นนะคะมีรีสอร์ทสวยมากเลย
ตรงเนี้ยเหรอฮะ
อ่าใช่แถวๆนั้นแหละ
ก็ไม่เห็น
เดี๋ยวนะ
<laughs> เจ๊ไม้ใหม่มันไม่เห็นอะ
นี่เล่นมานานหรือยังอะ จี ที เอ อ่ะ
เพิ่งเล่นได้อาทิตย์เดียวเอง
อ๋อเพิ่งเล่นได้อาทิตย์เดียว เก่งนะเลเวลสามสิบกว่าละ
<laughs> นี่ขนาดไม่ค่อยได้เล่นนะ
อ๋อไม่ค่อยได้เล่นด้วยค่ะ
เจ๊เจ๊โดดร่มเป็นไหม
เจ๊โดดไม่เป็นนะคะเจ๊โดดต้องตายแน่นอนครับเวลากดโดดกดอะไรอ่ะลองดูก็ได้
อ่ะเจ๊เจ๊กด F มาแล้วมันจะโดดนะแล้วก็กดคลิกซ้ายนะ
เดี๋ยวฉันจะโดดร่มนะคะพวกเธอ เอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเจ๊โดดก่อนเลย
โอเคจะโดดร่มแล้วนะคะ โดดร่มแล้วเหินฟ้า
คลิกคลิกซ้ายคลิกซ้าย
กดเลยเหรอ
กดเลยกดเลย
กดแล้วกดแล้วมันกลางร่มแล้ว คลิกแล้วไม่เห็นร่มออกเลยอ้าว
ซ้ายคลิกซ้ายนะ
คลิกซ้ายแล้วเอ้ยคลิกซ้ายกูคลิกขวา
เอาใหม่
สับสนปุ่มเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอแก้ตัวขอแก้ตัว
ไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปรับ
ไหนละคอปเตอร์อยู่ไหนวะ คอปเตอร์มาแล้วคอปเตอร์มาแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะโหลดลบจะโดดร่มให้ดูนะคะ เฮ้ยกูกด F ไปปล้นรถคันนั้นทำไมล่ะ จะขึ้นคอปเตอร์ เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะ คลิกซ้ายโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพาเจ๊ไปกลางทะเลกัน
โดดลงกลางทะเลเลยเหรอ
ไม่คือเจ๊สามารถบังคับขึ้นฝั่งถ้าเกิดถ้าเกิดอยากได้
อ๋อ หมอกเยอะนะวันนี้ โดดร่มเลยไหม
อ่ะแล้วพอมันก็โดดเลยครับ
พร้อมแล้วนะ ห้าสี่สามสอง เหินฟ้า
เดี๋ยวผมโดดด้วย
ฮึบอ่ะ แล้วเราจะบังคับร่มยังไงล่ะ
ลองดูนะผม คลิกเหมือนเดิมเลย
อ๋อก็เหมือนตอนขับรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อุ้ยร่มสีลุงด้วยอะเธอ กำลังตามกระแสเลย
ถ้าเกิดคลิกหน้ามันจะดิ่งเร็วนะ
อ๋อถ้าคลิกหน้ามันจะดิ่งเร็ว
หมายถึงถ้าเกิดมันกด W
โอเค
ใช่ ถ้าสมมติใกล้พื้นแล้วกด S นะครับผม
ใกล้ถึงก็กด S F
S S
S เหมือนเบ๊ะ
แล้วก็กดถ้าเกิดอยากให้มันหยุดอะกดชิปค้างไว้
โอ๊ย ถึงแล้วถึงแล้ว อ่ะพลาดท่านิดหน่อยโดนต้นไม้เกี่ยว แต่ก็ปลอดภัยดีอ้าว
ผมตาย ใจ
ปุ่มมันงงๆนะคะเนี่ย
โอเค เอาเจ๊หารถมารับผมเลย
โอเคเดี๋ยวขับรถไปรับค่ะ อยู่ตรงไหนเนี่ยขอดูแผนที่ก่อน ยืนรออยู่ตรงนั้นแหละ อ้าวอีเหี้ย โอเคยืนรออยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวขับรถไปรับ ขึ้นมาเลย
ไหนขวา
เนี่ยเหรอ ซอยเนี้ยเหรอ
ในแผนที่ไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้น
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเดี๋ยวจะตามมา จอดจอดก่อนจอดก่อน
จอดจอดจอดอ่ะจอดจอดจอด ฉันต้องเตรียมอาวุธไหมคะ ถ้าทางจะมีเรื่องไม่ดีแน่ๆเลย
ออกมา
มาแล้วแดงแล้วค่ะ ตัวเองหายไปไหนแล้วว่า
อ่ะมันอยู่ไหนอะ จะหากัน ไม่รู้มันอยู่ไหน
ดนตรีเริ่มขึ้นตื่นเต้นแล้วค่ะ นี่ไงไอ้พวกนี้เปล่า
อ้อหายไปไหนอะ
อ๋อไอ้พวกนี้
เออ
อืม ตายหนึ่ง นี่แน่หนึ่งตัว กระสุนหมด กระสุนหมดเติมก่อน เฮ้ย นี่หนึ่งตัว ฮะ ชักปืนก่อน อืม มันหนีขึ้นบ้านค่ะ
ตามมันตามมัน
อีเหี้ยที่เสือกไม่เข้าเรื่องที่วิ่งมาเนี่ย อืม ไว้แต่ละจำนวนมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย อืม
เอาผมตายแล้ว
ไปไปกระสุนหมด ฉันสวยไหมคะคุณ ฉันออกมาลุยค่ะ เหมือนเหมือนมันจะมาแล้วนะคะ ฉันได้ยินเสียงมันแต่มันไม่ออกมาน่ะ
มันรอ
มันรอเรา
อายอาย เดี๋ยวฉันต้องอ้อมไปข้างหลังซะก่อนแล้ว พวกมันหน้าด้านไม่ออกมานะคะ ฉันจะอ้อมไปจัดการมันจากข้างหลังค่ะคุณพวกเธอ อายอาย นี่ฉันชอบข้างหลังค่ะคุณพวกเธอ มันโดนฉันแน่ค่ะ
อ้อม
อ้อมอ้อมยังไง
ไหนคะมันอยู่ไหน อ๋อคนละทางนี่ฉันต้องอ้อมไปอีกนี่หว่า
อยู่อยู่
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะดิฉันจะไป
อยู่อยู่บนบ้าน
ยังไง
อ้อมยังไง
ฉันจะไปอ้อมข้างหลังอีก
อ้อมมาอยู่ข้างหน้า
อ้อมมาอยู่ข้างหน้า ผม
นี่ค่ะมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เหลือตัวเดียวเองค่ะ เลิศ เราต้องยิงไอ้พวกกล่องนี้ด้วยนะ ในกล่องเนี้ยมันจะมีของอยู่ เนี่ย มีอาวงอาวุธอยู่
อ๋อมิดเลย
อ๋อมิดเลยเนี่ย
ใครโทรมาไม่รับตอนนี้อยู่กับผู้ชาย โอเค ข้ามาเสร็จแล้วปะ เราไปน้ำตกกันได้หรือยังล่ะ
เอาไป
เอาไปเถอะ
ไปที่ถนนก่อนเนาะ นี่นี่รถคันแดงของเราค่ะ ยิงอะไรคะ ขึ้นมา
ยิง
ยิง
ยิงล้อมัน
ยิงล้อมัน
โอเคเดี๋ยวเราจะไป น้ำตกกัน เหมือนอยู่เมืองนอกเลยเนอะบรรยากาศ
ก็ที่นี่เอาเอง
อ๋อเออใช่เนอะลืมไป
<laughs>
โอ้ย เส้นทางนี้แบบว่ามันไกลเกินฉันต้องลัดสนามไปซะหน่อยละ อ้าวเฮียเฮียเฮียอ่ะ
ไหน
เป็นไงล่ะเก๋ปะล่ะ ไม่ตายด้วย ข้ามเขาลูกนี้ไปก็ถึงแล้วแหละ แต่ทำไมถนนมันดูแปลกๆไปจากเมื่อก่อนนะ จอดแป๊บหนึ่งนะ ขออ๋อนี่ไงเห็นป้ายรีสอร์ทแล้ว เห็นไหมเห็นป้ายรีสอร์ทเปล่า
เอ่ออ๋อนี่
ใช่ ถึงแล้วค่าถึงแล้วค่า
มันเป็นรีสอร์ทเลยเหรอ
มันเป็นอารมณ์แบบว่า นั่งชมกินลมชมวิวอะไรแบบเนี้ย ปกติจะมีคนเยอะนะวันนี้ไม่มีคน
เฮ้ยสวย
ว้ายว้ายตายละเกือบตกน้ำมาเรามาถ่ายเซลฟี่กันตัวเองไปยืนข้างหลังฉันเร็วไปยืนข้างหลังฉันเร็วไปยืนข้างหลังฉันเร็วเห็นน้ำตกด้วยตรงนี้ โอเคโพสท่าเลยหนึ่ง สองสาม อยู่ในป่ากับผู้ชายอะพวกเธอ ตรงนี้เป็นป่า
พี่ตามผมมานี่
อะไรนะ
เดี๋ยวพาไปทำอะไรด้วย
ที่ไหนคะ
เอาเอาหลังต้นไม้นะครับผม
หลังต้นไม้ได้เหรอคะอุ้ยไม่เกรงใจเจ้าป่าเจ้าเขาอ๋อลืมไปนี่นี่แอลเอ
เดี๋ยวมีคนเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเห็น
เดี๋ยวมีคนเห็นใครโทรมาชอบโทรมากันจังเลยฉันอยู่กับผู้ชายเนี่ย
เดี๋ยวผมจะทำร้ายแล้วนะครับ
อะไรนะ อ้อยอ้อยอ้อยตายแล้วผู้ชายหลอกมาทำร้ายแกพวกเธอช่วยด้วย อุ้ยตายแล้วมันถือมีดมาด้วยค่ะฉันต้องหนีแล้วค่ะอ้อยอ้อย อย่ายิงฉันนะ อ้อย
ไม่ได้เลย
อ้อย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  อ้อยอ้อยอ้อยช่วยด้วยอ้อยอ้า